สวัสดีจ้า วันนี้ก็พามาชมทุ่งอีกแล้วเด้อพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยน้ำก็ขาวผาบขึ้นอีกแล้วพี่น้อง สูบแห้งแล้วก็ยังขาวคือเก่าอยู่ <laughs> ฝนก็ดีดีฝนไอมาดีช่วงนี้ น้ำขาวผาบเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ตกตกแรงตกหนัก น้ำ พาดูแต่น้ำเลยเนาะ สูบแห้งแล้วก็ยังมีมาอีกพี่น้องเอ้ยตั้งสูบบ่ได้เคลื่อนย้ายเลยเครื่องสูบ ตกมาก็สูบออกตกมาก็สูบออก ชมบรรยากาศ ยามเช้าเช้าพี่น้องฟ้าบ่เปิดเลยวันนี้ฟ้าบ่เปิด ชมบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยฝน เขาก็งอกมาล้ำมาแลมงอกบ่ดี ฝนตกฝนน้ำท่วม เขาก็เลยงอกบ่ดี พาชมน้ำยามเช้า เช้าเช้าพาชมน้ำ โอ้ยอดผักบุ้งงามๆพี่น้อง ชมบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย พาไปชมเป็ดหน่อยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ <laughs> โอ้ย นี่สูบออก เช้าๆบรรยากาศยามเช้า เขากำลัง บ่ทันได้งอกเลยพี่น้อง ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณทุกท่าน พาชมบรรยากาศยามเช้าเช้า เช้านี้อยู่ทุ่งนา ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์จ้า